หมวกพิเศษนี้นะครับสามารถปรับอุณหภูมิให้เย็นลงนะฮะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในหน้าร้อนเลยครับเย็นลงถึง13องศาเลยนะครับเป็นแบบนี้ครับ รูปร่างหมวกเป็นแบบนี้ครับมันเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับมีหมวก2ใบมาซ้อนกันทำให้ลมผ่านไปได้ง่ายครับใช้เครื่องตรวจดูนะครับว่าคนใส่หมวกธรรมดากับคนที่ใส่หมวกพิเศษแบบนี้จะมีการลดอุณหภูมิต่างกันขนาดไหนโดยเดินอยู่ในหน้าร้อน 40 นาทีเมื่อถอดหมวกมาเทียบกันแล้วนะฮะต่างกันถึง 13 องศาเลยนะครับ ด้านซ้ายคือคนที่ใส่หมวกธรรมดาด้านขวาคือคนที่ใส่หมวกพิเศษนี้นะครับจะมีอุณหภูมิต่ำกันต่างกันถึง 13 องศาเลยมาดูข่าวนะครับนี่ครับ
そこでヘルメットの前後に穴を開け、
เห็นไหมเปิดรู2รูนี้นะฮะ2 รูนี้
内側を二層構造にすることで
แค่นี้ครับทำให้นะฮะ
空気の通り道を作りました。
อากาศถ่ายเทได้ดีและทำให้เย็นลงครับ
の構造はここから来ていたのです。
นี่คือไอเดียเลยนะครับเมื่อผลิตขายออกมานะครับบอกว่าขายได้2,500,000 ใบเลยนะฮะเจ๋งขนาดไหนครับนี่ก็คือไอเดียที่ เป็นประเทศญี่ปุ่นนะฮะถ้ามาปรับใช้ในประเทศไทยก็จะขายได้เยอะขนาดไหนครับยังมีไอเดียที่จะนำมาขายได้ในประเทศไทยอีกเพียบเลยนะฮะก็ติดตามเห็นโพสต์ก่อนใน Facebook นะครับหรือไม่ก็นะฮะใน LINE มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ มันดีเพราะใช้ด้ายพิเศษและด้ายพิเศษนี้ ต้องมีการเก็บข้อมูลกันจริงๆนะครับ นี่คือเข้าห้องเก็บข้อมูลกันจริงๆเมื่อเก็บข้อมูลกันจริงๆก็จะมีข้อมูลในการอธิบายได้ว่ามัน ร้อนหรือหนาวหรือเย็นขนาดไหนมีข้อมูลจริงๆเอามาโชว์ให้กับนักกีฬานักกีฬาก็จะซื้อใช้นะฮะฉะนั้นครับเวลาแข่งแบบนี้นะครับคนที่ใส่หมวกที่เย็นกว่าย่อมได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกว่าจึงทำให้ขายได้ดีต่างกันครับของดีจะต้องขายได้ดีหรือเปล่ามันไม่เสมอไปครับมันอยู่ที่ว่าเราจะโปรโมทเป็นขนาดไหนคุณเคยรู้เรื่องการโปรโมทคุณเคยเรียนรู้เรื่องการหาลูกค้าหรือเปล่าครับเคล็ดลับนี้เป็นยังไงก็ติดตามดูเรื่อยๆนะครับเคยคิดมาก่อนไหมครับว่าทำไมของมันถึงขายได้ขายได้ขายได้2ล้านใบขายได้ยังไง
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @Fuji FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ